สวัสดีค่ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ สวัสดีค่ะ หนูมาแป๊บเดียวเพราะว่า เดี๋ยวแบบว่าไม่มีเวลาไลฟ์แล้วช่วงนี้คืองานเยอะมาก <coughs> ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้ แต่ละ ไว้แต่แล้ว สวัสดียามดึก ค่ะ หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จไล่หนูไปนอนแล้วเหรอ นี่คือสภาพผมที่แท้จริง คิดถึงครับอยากเจอแล้ว มาสิมาเฮ้ยเดี๋ยวได้เจอแฟนคลับตอนไหน มา busking เหรอ ใช่ busking เป่าแค่นี้พอและ เป่าแค่นี้พอแล้ว ใช่นี้จะมาอัปเดตงาน <laughs> อัปเดตตัวเองเพราะว่าลืม อัปเดตทุกคนด้วยอัปเดตตัวเองด้วย โอเคประมาณนี้ ใช่แล้วหนูไม่ได้ไปทูช็อตเชียงใหม่นะคะเพื่อแบบว่า บางคนยังไม่รู้เพราะว่าหนูแบบ บอกไปในบอดแคสต์เผื่อแบบว่าบางคนแบบไม่เล่น IG อะไรเงี้ย ใช่บางคนไม่เล่น IG แล้วแบบยังไม่รู้อะไรเงี้ย ใช่ เมนแลบปะเฮ้ย รู้ได้ไงละเล่นไม่รู้ไม่บอกเลยหรอมีคนบอกเหรอ ไม่บอกหรอก มาดูสิ วันที่26จะได้รู้ ถ้า <coughs> น้ำหนึ่ง ขึ้นคอ ถ้าไม่ได้ไป busking ราคาพอดีอาจจะไม่ได้ไป ไม่เป็นไร ช่วยด้วย คือแบบ <laughs> มันขึ้นคออยู่ดีมันก็ตีขึ้นคอ มา stage ไหม เราเจอที่ busking แล้วนะคิดถึงมากไม่ได้ไปดูหนังเศร้าๆไม่เป็นไรนะไว้เจอกัน busking เห็นว่า พี่ได้ไปเต้นด้วยหรือเปล่าแบบว่าหรือว่าได้แบบ เฮ้ยมันมีสุ่มอะไรบ้างคือแบบว่ามันเยอะแยะหมดมันมีสุ่มแบบที่แบบว่า random dance แล้วก็มีสุ่มแบบ ให้ไปดูใช่ไหม โอเคไปก็ได้ ไม่เป็นไรก็แบบว่าพี่ก็ไป อันนี้ก่อนไงทำธุระบลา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 แล้วก็ ถ้าว่างค่อยมาก็ได้ ตื่นเต้นมากคือหนูแบบไม่เคย busking ต้องทำยังไงแบบว่า ต้องเต้นทุกเพลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเต้นเป็นแค่CGM さよならคุโร กำลังพยายามแบบซ้อมแบบท่อนฮุกใดๆ คิดถึงน้องฮิคาริครับจับมือมีน้องพิมเจอกันอ้าวอ๋อเออมีจับมือด้วยนี่นา จริงด้วยมีจับมือเดนน่าใช่ไหมคะแล้วก็มี two shot รอบกรุงเทพนะคะก็ใครอยากมาดูช็อตกับหนูก็เจอได้นะคะรอบกรุงเทพ รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว เพราะว่าเชียงใหม่ไม่ได้ไป จริงๆหนูลาไว้แล้ว ตั้งนานแล้วก็เลยไม่ได้ไป แค่คิดสลับของคันค่ะ สอนเต้นแซดคิวมาดิ นี่ เดี๋ยวโดน Sad Cupid คือเพลงอะไรคะไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ แล้วแต่หนูเลยจะเต้นเพลงไหนก็ได้ ได้เลยถ้าเต้นผิดก็อย่าว่ากันนะ เต้นทุกเพลงก็ตายสิครับ พี่เต้นให้ดูหน่อย ให้พี่เต้นให้ดูหนูก็จะก๊อปพี่ หนูจะก๊อปท่าพี่ ต้องเต้นตามศรัทธาแต่ center ต้องเต้นเพลงเออจริงมีซันเซด้วยนะคะหนูจะเป็นตัวแทน เต้นแทนน้องพิมพ์นะคะ น้องพิมพ์ไม่ได้มาจะเต้นแทนน้องพิมพ์ให้ อยากเห็นเต้นไซโยนาระเอาจริงๆนะแบบทุกเพลงที่แบบเคยเต้นอะส่วนมากจะเคยเต้นแบบมือเดียวอะไรเงี้ย เออแบบถือไมค์อะทุกคน ไซโยนาระคุโรโอเรม ขอบคุณค่ะ จริงมีงานให้เจอกันเพียบเลยหนูเครียดมากคือแบบซ้อมเยอะมากวันนี้ก็แบบเข้าไปซ้อม ใช่ไหมคะ ใช่แล้วก็ต้องมีเพลงของรุ่นหนึ่งอีกซึ่งแบบว่ายังไม่ได้จำเลยเพราะว่าต้องเอาทีละอย่างแบบเอา stage หนูจะอวดวันนี้หนูขับรถไปซ้อมเองด้วยทุกคนคือหนูแบบว่า ขับ แบบไม่เคยขับไปคนเดียวอะแบบปกติก็จะแบบมีคนนั่งไปด้วยเนี่ยหนูขับคนเดียว รู้สึกว่าหนูแบบ เริ่มได้แหละเพราะว่าปกติอะ เขาเรียกว่าอะไรจะกลัวแบบไม่กล้าแบบว่า ขอไปอีกเลนอะทุกคนคิดไหมแต่นี้กล้าแหละ มีแต่จอดรถจอดไม่ค่อยเป็นแต่ว่าขับเริ่มได้แหละ อุ๊ยอยากเห็นแก random dance มานานแล้ว feel K-pop รอลุยเต้นมั่ว คิดถึงงานยุ่งๆไม่ได้ไปหานานแล้ว มาหน่อยคือ หนูจะมีงานเยอะๆแค่ช่วงนี้ และ เต้นเพลงกำไลข้อเท้าให้ดูจริงๆให้จริงๆสอนวันนี้มันไม่ยากเท่าไหร่แต่คือก็จำไม่ได้ ก๊อปเพื่อนเอาอย่างเดียว ไม่มีไมค์ลอยแบบเป็นถือแบบนี้ได้ไหมแล้วก็ เต้น เดี๋ยวไปเต้นซันเซด้วยแกะมาละอุ๊ยขอเต้นข้างๆกันเลยได้ไหมแบบจองที่ให้ พี่หรือน้อง <laughs> ให้อยู่ข้างๆเลยแบบเป็น double center เลย busking แค่มีนินนี่ต้องไปแล้วครับ มีฮูปด้วยไงพี่มีใครอีก พี่ชอบใครอีก พี่ชอบอ๋อเนี่ยเขาเขียนว่ารักฮูปคนเดียว มีฮูปมี แต่ว่ารุ่น6ไม่มีนะ หรือว่าน้องอาจจะมาดูหรือเปล่าไม่รู้ busking ครั้งแรกของหนูจะไม่ไปได้ไงโอ้แบบถ่ายแบบ fancam เลยนะแบบ ถ่ายหนูคนเดียว ว้ายเก่งมากยังไม่ได้เต้นเลยนะคะคือแบบแค่นี้เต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 ้ เต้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 สักอย่าง ระดับนี้นี่เต้น รูเมอร์เอ้ยหนูเต้นได้นะวันนี้หนูเพิ่งไปซ้อมรูเมอร์มา นี่ เป็นไง ไม่ไปชวนคนอื่นใช่ปะ ชนใครไม่ชนหรอก ไปเต้นขอบๆเพราะว่าอายแบบเต้นไม่ได้ เก่งมากขับรถเก่งๆนี่หนูกล้าแล้วมันจะขับรถคนเดียวละ เก่งละ คือจะพาเพื่อนไปกินข้าวนะคะพรุ่งนี้คือ หนูไม่ปกติหนูไม่ค่อยอยากขับให้ใครนั่งหนูกลัวเพราะว่าครั้งที่แล้วเอิร์ธนั่งแล้วเอิร์ธกลัว แต่จริงๆก็ขับดีมาก ไม่ไปชนคนอื่น ไม่เคย เคยชนแค่รอบนึงรอบเดียวคือไม่ได้ชนแบบ คือชนที่เขาจอดรถเฉยๆคือแค่รอบเดียวรอบนั้นที่บอกไม่เคยชนอีกเลย เก่งมากค่ะเก่งๆสาธุค่ะ ทุกคน เป๊ะมากเลิศ รอดูเลยหนูเต้น Rumor เต็มเพลง ให้มูนี่สอนแหละ เขาเป็นน้อง ไม่ขอโทษนะไม่คิดว่าตัวเองแก่แล้วแบบเรียกทุกคนแบบ แทนตัวเองว่าหนูทุกคนเลยแบบ no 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 แบบ คือไม่ว่าจะเด็กกว่าเท่ากันเรียกหนูหมด เราดูเร็วมือมาครับมาก็มาดิครับ นั่นหน้ามาหรือน่ารัก น่าจะอันหลังนะคะ เอาละ นั่งรถเราพี่ต้องสนุก พี่โอ้หนูกลัวมากเพราะมันจะมีความกดดัน ขึ้นมา2เท่าเพราะว่าเราแบบแบกรับ เขาเรียกว่าอะไรแบกรับชีวิตคนอีกที่ไม่ใช่ตัวเอง ใช่ก็เลยแบบว่ากดดัน ถ้าสมมติมีคนมานั่งด้วยแต่ถ้าขับเองก็ชิวๆนะคะ ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ้อมสเตย์รีเซนนะคะ โอ้ เอ้ยเราใส่ชุดเซมเหรอไม่ได้ใส่ชุดเซมไม่ใช่หรอใส่ชุดอะไรก็ได้ไม่ใช่หรอ นึกว่าหน้าจุดจุดจุด หน้า อะไรดี หน้า ไม่เป็นไรเลยแทนตัวว่าหนูก็น่ารักหนูชอบมัน แทนช่องไม่ชินอะแบบ แทนว่าหนูแหละ เป็นหนูของกันและกันได้ไหม ที่อยากถ่ายชุดนอกจริงๆใส่ชุดนอกน่าจะเต้นง่ายกว่าหรือเปล่าแบบกางเกงอะไรเงี้ย stage หนูเหรอ หนูขึ้นวันที่29มีของพี่ลูกเกดแล้วก็มีของรุ่นหนึ่ง สองอันโอ้ใช่หนูจะบอกว่า stage พี่ลูกเกดหนูเต้นทุกอัน ให้หนูเต้นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เต้นแบบว่า ยาวๆเลยแบบ เต้นทุก อัน อธิบายไม่ถูก เต้น ตลอด ตลอดทั้ง M1 ถึง M16 ใช่แล้วก็ unit บาง unit น่าจะ2 unit แต่ว่าวันที่ ก็29รอบเย็นนะคะรอบที่เป็นรุ่นหนึ่งหนู เต้นแค่ครึ่งหน้าเพราะว่าเดี๋ยวครึ่งหลังน้องแบบสลับให้น้องเต้น ใช่ก็คือจะเต้นแค่ M1 M4 แล้วก็อังกอร์ แค่นั้นไม่ได้เต้นแมงมุมพิษ ก็ต้องสลับให้น้องๆเต้นด้วยนะคะให้มันวนครบทุกคน เราไม่ชอบแมวเราชอบหนู หนูมันสกปรกนะ <laughs> ชอบหนูไหน พันรักแมวแต่พี่รัก <laughs> หนูรักพัน <laughs> เจอกัน stage รุ่นหนึ่งกดทันไม่เคยไปดู ได้เลยแต่ว่าอยากเต้นแมงมุมพิษมากตอนแรกอยากสลับกับน้องว่าแบบ ขอเต้นครึ่งหลังได้ไหมอยากเต้นแมงมุมพิษแต่ว่า ต้องแบบว่า สลับนะคะแบบว่า แมงมุมพิษไม่มีนี่ถ้าอยากมาดูก็ต้องมาดู stage พี่ลูกเกดแล้วแหละแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็มี stage อีกมี stage อีกแค่หนูก็ขึ้นอีก แต่ที่เชียงใหม่ ใช่ตอนแรกคือแบบว่าไม่เห็นเพิ่งมาเห็นว่าอ๋อแบ่งกันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเพราะว่ามันต้องขึ้นให้ครบแบบ ทุกคนแบบรุ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้องแบบแทนตำแหน่งหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เป็นไรนะไปดูในแอป <laughs> ไม่ก็เดี๋ยวมีรอบหน้าเดือนหน้ามี พรุ่งนี้3 นาทีหนูจะไปละเพราะว่ามันจะ5 ทุ่มพอดีแล้วก็ต้องให้ทุกคนไปนอนหนูก็จะ ไปนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเก็บของ ฝากดูเผื่อไม่ได้ไปหรอกค่ะ ไม่ได้ไปดูหนูหรอก ถ้าเจ็ดเชียงใหม่กี่รอบวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์น่าจะเสาร์อาทิตย์นะคะ เดือนสิงหา เดือนหน้ามันอันนี้มันเดือนอะไรมิถุนาอ๋อเดือนสิงหาทุกคนไม่ใช่เดือนหน้าเดือนสิงหา แต่ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าจะมีไหมมันน่าจะหาวันลงไม่ได้หรือเปล่า แต่เดือนสิงหา โอ้หนูก็อยากไลฟ์ต่ออะแต่คือ หนูไม่ทำนี่นั่นบลาบลา กดทันแต่ stage พี่ยู ก็ใช่สิก็ในใจแบบหนึ่งในใจเขาว่าเนาะ เฮ้ยแต่ stage พี่ยูหนูเต้นเต็ม มาดูได้ ใช่หนูตอนนี้หนูปวดฉี่มากคือหนู <laughs> คือกะจะแบบมาบอกทุกคนเฉยๆว่า หนูไม่ได้ไป Two Shot รอบเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูต้องกลับไปเรียน ทุกคนรู้ป่ะคือหนูอะไม่ได้ไปเรียนอาทิตย์นี้เราคนก็ไปเรียนกันใช่ไหม หนูไม่ได้ไปเรียนหนูก็แบบลาอาจารย์แบบ feel แบบส่งใบลาแล้วก็แบบให้อาจารย์เซ็นใช่ไหมคะแล้วอาจารย์ก็พิมพ์มาว่า มาเรียนตอนไหนเหรอแม่คุณ <laughs> รู้เลยว่า ไม่ค่อยได้ไปเรียนแบบว่าให้อาจารย์เซ็นใบลาเยอะมากคือในชั้นมีแต่อาจารย์คะเซ็นใบลา ใช่แบบ คิดถึงนางนี่คิดถึงเหมือนกัน อยากเจอทุกคนแหละแต่ก่อนจะเจอทุกคนหนูต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนเพราะว่า หนูจำท่าเต้นมหาศาลในหัวหนู เยอะมากๆหนูเชื่อว่า ตัวเองทำได้คือช่วงนี้แบบถ่าย MV แบบ3เพลงติดกันแบบ คือล่าสุดเพิ่งถ่าย MV มาแบบ2 MV แบบติดกันเลยอะทุกคนแบบอาทิตย์หนึ่ง MV หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง MV หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอีก ใช่ก็สมองก็แบบ ทำงานไปช่วยส่งแบบว่าพวกวิตามินเสริมสร้างสมองให้หนูหน่อย โอ้ โอ้แบบคือเอางี้อาจารย์แบบว่า แล้วนะ <laughs> จะจบไหมอาจารย์ถามจะจบไหม ใช่มีมันเยอะแยะมากยังไม่ปล่อยนะคะทุกคนก็ ปล่อยไปก่อน ใน TikTok ขึ้น CMU so cute เยอะมาก ติดตาม เนี่ย คือมันไม่มีหนูได้ขึ้นป้ายนะคะเห็นคนแบบว่าเช็คอินมาเยอะมากพี่แบบเช็คอินแบบ มันป้ายหนูแบบ ITSC นะคะ ช่วงนั้นผมดำอยู่เลยคือแบบถ้าเจอที่มองไม่เหมือนกันกับในป้ายอ่ะคือแบบว่าเพื่อนที่คณะก็ส่งมาแบบนี่นะคะดาราป้ายใหญ่ <laughs> ดาราป้ายใหญ่ จริงเจอหน่อย มาเจอกันหน่อย เดี๋ยวหนูก็ไม่เดี๋ยวไปขอไปถ่ายเช็คอินแบบกับป้ายก่อน คือขอไปมอก่อนนะคะอย่างงี้ เดี๋ยวไปหาป้ายดาราครับ ไปเลยที่มช.หาให้เจอนะ ก่อนที่เขาจะเอาลง <laughs> ดาวมหาลัย เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้ว ขอเป็นดาวในใจทุกคนได้ไหม เอางี้คือไปนะคะ หนูมันไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแบบแต่แต่งเฉพาะแบบว่า มี present หรือว่า มีทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากแต่งเยอะแบบ ขี้เกียจอะ มอมมอมอย่างเงี้ยแหละ หนูอะเพิ่งรู้ใช่ไหมว่าเคียร่าอยู่คณะเดียวกับหนู จริงๆหนูก็รู้มาตั้งนานแล้วแหละว่าแบบ น้องแบบว่าเจ้าคณะนี้แบบสอบคณะนี้ ไม่ได้สอบยื่น port คณะนี้ ใช่ แต่หนูคิดว่าน้องไปเรียนจีน แต่น้องบอกว่า ยังไม่ได้แบบไปเรียนก็คือแบบมาเรียนอันนี้ก่อน ก็เลยเป็นรุ่นน้องที่คณะนะคะ จนคือน้องมาเป็นรุ่นน้องที่คณะหนูยังเรียนไม่จบอะ ไม่เป็นไรแค่เทอมเดียว เป็นมาตลอดเลย ดาว อาจจะดาวแบบผ่อนดาว จะยัง ไม่อยากเป็นดาวอ่ะ ไม่อยากเป็น ขอไปรับปริญญาน่าจะปีหน้าหน้าเลยอะปีหน้าหน้า นี่ทำได้อยู่แล้วครับ นี่ นี่ โอเคครับ ได้ทำ อาบน้ำไปเรียน ไม่ ใครเขาอาบน้ำตอนเช้ากัน สวัสดีครับ หนูจะไปแล้ว หนูจะไปแล้ว เก็บวันลาไว้โอ้ คือเอางี้ไปคลาสแรกใช่ปะ เพื่อนบอกเช็คชื่อแล้ว ซึ่งหนูยังไม่ได้จะไปเรียนเลย คือแบบพอเช็คชื่อแล้วอะ จบ ทุกคนหนูไปแล้วดีกว่า หนูปวดฉี่อะ <laughs> ไปแล้วไว้มาคุยกันใหม่ บาย เจอกัน